กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมจิมมี่ออนเซลขายทุกอย่างที่ขวางหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีที่ดินนะครับมีลักษณะเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับเนื้อที่เท่าไหร่โอเคเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังก่อนอื่นนะครับไปดูภาพมุมสูงจากผมที่ผมถ่ายให้ท่านผู้ชมดู กันก่อนเลยครับแล้วก็ มาฟังให้ผมสาธยายกับพื้นที่ตรงนี้นะครับผมว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงไป ไปดูกันเลยครับ สำหรับพื้นที่ตรงนี้นะครับคือพื้นที่ทำนานะครับพื้นที่ทำนาอยู่อยู่ติดกับทวีศักดิ์ <laughs> ทวีสุขนะฮะทวีศักดิ์ทวีสุขอยู่ใกล้กับทวีสุขรีสอร์ทนะครับผมสำหรับพื้นที่ตรงนี้นะครับ การเดินทางเข้ามานะครับการเดินทางเข้ามาอย่างตัวแปลงเนี่ย จากถนนสายสามสาม สามสามสามนะครับเดินเข้ามาเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยเมตรนะครับ หนึ่งร้อยเมตรเดินเพื่อที่จะเข้ามาอย่างตัวแปลงนะครับผม ที่ดินแปลงนี้นะครับลักษณะนะครับเป็นที่ดิน รูป สี่เหลี่ยมคางหมูนะครับผมสี่เหลี่ยมคางหมูกับพื้นที่ตรงนี้นะครับในในในจำนวนพื้นที่นะครับในจำนวนพื้นที่สามสิบสามไร่หนึ่งงานสี่สิบสี่ตารางวานะครับผมก็ตีไปกลมๆแล้วกันสามสิบสามไร่หนึ่งงานนะครับผม สำหรับพื้นที่ตรงนี้นะครับผม เป็นพื้นที่ปลูก นานะไม่เป็นเป็นพื้นที่ทำนานะนาข้าวนะครับผมและมี จุดเด่นสำคัญคือมีน้ำนะครับมีสระน้ำนะฮะสำหรับใครที่ มีความต้องการพื้นที่แบบนี้นะครับผมอาจจะอาจจะใช้พื้นที่สระตรงนี้ มาเป็น แหล่งตกปลานะครับทำกิจกรรมกิจการเกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับการตกปลาก็ได้เหมือนกันนะครับผมเอกสารสิทธิ์ที่ดินแปลงนี้นะฮะนสสี่จนะครับหรือเอกสารโฉนดคุดแดงนะครับผม สำหรับตัวแปลงนะมีทางเข้าทางออกสะดวกนะครับแต่ก็ถือว่าไม่สะดวกสักเท่าไหร่นะทางเข้านะฮะเป็นลูกรังอัดบดนะครับ ลูกรังอัดบดเข้ามาอย่างตัวแปลงนะครับอยู่ที่ท่านผู้ชมนะฮะจะทำเป็นถนนคอนกรีตเข้ามาอย่างตัวแปลงก็ได้นะครับผม ตัวแปลงนะครับผมยาวไปยัน ที่เขาทำนานู่นเลยนะครับที่เขาทำนาจะเห็นได้ฮะจากภาพมุมสูงก็ได้นะครับผมถ่ายภาพมุมสูงให้ท่านผู้ชมนะวาดเป็นแปลงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับผม ถือว่า อยู่ใกล้ถนนสามสามสามบ้านไร่หนองฉางนะครับผมราคานี้ไม่แพงนะครับผมเอ๊ะผมยังไม่ได้บอกราคานี่ ราคาเท่าไหร่นะครับผม สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับขายในราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับอยู่ใกล้กับถนนสามสามสามของ อุทัยหนองฉางบ้านไร่นะครับ เฮ้ยหนองฉางบ้านไร่นะสามสามสามถนนเส้นสามสามสามหนองฉางบ้านไร่นะครับ ไปมาได้สะดวกครับพื้นที่ตรงนี้นะฮะทางเข้ามา อย่างตัวแปลงนะฮะหนึ่งร้อยเมตรเท่านั้นนะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาดู ยังตัว บ่อสระน้ำกันนะครับพื้นที่ตรงนี้เขาบอกว่าสระตรงนี้ลึกมากนะครับลึกลึกมากแล้วก็น้ำ ไม่ลดในช่วงหน้าแล้งก็ไม่ลดนะครับผม ซึ่งผมมองว่าข้อดีของสระน้ำแปลงนี้นะครับ มาทำเป็นพวกเกี่ยวกับธุรกิจการตกปลาก็ดีนะครับผมหรือจะเก็บไว้ ใช้ ในยามหน้าแล้งเพื่อที่ดูดดูดน้ำเข้ายัง นาแปลงของเรานะครับผม สำหรับแปลงนี้นะครับผม ตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมที่ดูอยู่นะครับ มันจะมีทางเข้าไปยังบ้านของ บุคคลท่านอื่นนะครับผม ตรงนี้เขาจะ ให้ ย้าย ทางเข้าไป ในณตัวบ้านของคนบุคคลอื่นเนี่ย ก็จะย้ายถนนเข้าไปทางใหม่เส้นใหม่นะครับผมคือตรงนี้เขาจะปิดนะฮะไม่ให้ ไม่ให้ผ่านตัวแปลงเขาแล้วนะครับ อันนี้ทางเจ้าของบอกนะครับ ทางเจ้าของบอกว่า อ่าเส้นทางตรงนี้เขาจะ ไม่ให้ผ่านตัวแปลงเขาจะย้ายไปอยู่ อยู่ใกล้ๆกับริมตัวแปลงนะครับริมตัวแปลงเข้าอีกทางนึงนะครับอาจจะเป็น ทางที่ผมชี้ให้ดูทางทางนี้นะทางเข้าไปนะครับอาจจะผมภาพมุมสูงให้ดูแล้วกันนะฮะ ให้ดูทางเข้าไป อันนี้ ทางเจ้าของบอกนะครับทางเจ้าของบอก ด้วยตัวเอง นะครับผม เอกสารสิทธิ์นะครับนสสี่จนะครับผมใครที่สนใจนะฮะสามารถ ขอ ขอพิกัดนะครับขอ location มา ดูตำแหน่งของที่ดินได้นะครับดูระยะว่าห่างจากตัวนั้นตัวนี้เท่าไหร่นะฮะ แปลงนี้นะครับห่างจากตัวโลตัสหนองฉางเนี่ยผมวัดจากโลตัสหนองฉางเอาเลยนะครับอยู่ที่สิบสองกิโลเมตรนะครับแล้วก็ห่างจากตัวอำเภอบ้านไร่เนี่ยอยู่ที่สี่สิบสองถึงสี่สิบเจ็ดโดยประมาณนะครับ ก็อยู่ราวๆนี้นะฮะผมก็เอาคร่าวๆนะครับผม ก็ถือว่า ไม่ใกล้ไม่ไกลจากตัวอำเภอหนองฉางแต่อำเภอบ้านไร่เนี่ยถือว่าไกลพอสมควรนะครับผม ห่างกันเป็นสี่สิบกว่ากิโลนะครับ สำหรับแปลงนี้ใครสนใจนะฮะขายในราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับอยู่ใกล้กับ ทวีสุข รีสอร์ทนะครับผม ใกล้ๆกันเลยนะครับติดกันเลยก็ว่าได้นะครับ ใครที่สนใจนะฮะ ลองมาพูดคุยสอบถามของเรื่องรายละเอียดก็ดีนะครับผมของเรื่องเอกสารสิทธิ์นะครับลองมาพูดคุยกันได้นะครับผม ผมพามาดูกับบรรยากาศนะฮะพื้นที่ตรงนี้ นะครับผม ลืมบอกครับกับท่านผู้ชมนะครับ ณ ข้างๆตัวแปลงนะครับอันนี้คือเหมืองน้ำนะครับเหมืองน้ำที่สามารถที่จะเอาน้ำเนี่ยมาเข้ายังตัวแปลงดูดน้ำเข้ามายังตัว ที่นาของเราได้นะครับที่ดินตรงนี้เป็นที่นานะครับผมมี มีเหมืองน้ำผ่านตัวแปลงนะครับ แล้วก็มีถนนผ่านตัวแปลง คือถนนตรงนี้ก็คือเข้ามายังในพื้นที่ของเรานะฮะเราสามารถที่จะ ย้ายถนนตรงนี้ไปไว้หลังตัวแปลงก็ได้เหมือนกันนะครับถ้าไม่อยากให้รูปแปลง อ่าไม่ไม่สวยนะครับเพื่อไม่อยากให้รูปแปลงไม่สวย ก็สามารถที่จะย้ายจากตรงนี้ไปอย่างด้านหลังตัวแปลงนะครับผม ซึ่งผมเองก็ พาท่านผู้ชมนะครับมาดู ที่ดินแปลงนี้ผมถือว่าแปลงนี้ถือว่าสวยนะครับ ถือว่าสวยเลยแล้วก็อยู่ติด อยู่ห่างจากถนนใหญ่ ถนนหลักของ บ้านไร่หนองฉางเนี่ย ประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับถือว่าเข้ามาได้ง่ายสะดวกสบายนะครับผมซื้อไว้ให้ลูกให้หลานนะครับซื้อไว้เก็งกำไรนะครับที่ดินนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยว่าที่ดินเนี่ย มูลค่าเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับทุกปีทุกปีเลยฮะสามารถที่จะสู้เงินเฟ้อได้นะครับใครที่สนใจในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะครับอยากจะซื้อเก็บไว้นะครับลองมาพูดคุยสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับผมซื้อไว้แล้วก็ปล่อยให้คนอื่นเช่าก็ยังได้นะครับสำหรับพื้นที่ตรงนี้ราคาไม่แพงและก็ไม่แรงจนเกินไปนะครับในราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท มาถึงช่วงท้ายของ อี พี นี้แล้วนะครับผมใครที่ ติดตามผมนะครับอย่าลืมกด Subscribe คนที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์เพื่อจะมีคลิปดีๆ ของสินค้าดีๆนะครับ ที่ดินสวยๆนะครับ ได้ติดตามไว้เผื่อจะไม่พลาดโอกาสนะครับในการที่จะซื้อจะขายกับผมนะครับ อีกเช่นเดียวกันนะครับที่ดินทุกพื้นพื้นที่นะครับทุกพื้นที่ที่ผมได้ วางขายในตัว YouTube ก็ดีหรือว่าตัวแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับผมถ้าขายได้นะครับพื้นที่นั้นๆนะครับก็จะหักเงินจากที่ผมได้ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอาเข้าไปเป็น บริจาคนะครับไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับผู้ซื้อและผู้ขายใดๆทั้งสิ้นนะครับถือว่าซื้อที่ดินกับผมได้บุญไปด้วยนะครับผมบริจาคให้กับ โรงพยาบาลนะฮะเผื่อใครที่จะมาซื้อที่ดินจะได้รู้ว่าคุณซื้อที่ดินแล้วได้อะไรไปมั่งนะครับได้บุญได้ได้บุญกลับไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมฝากกันด้วยนะครับกับที่ดินแปลงนี้จำนวน สามสิบสาม ไร่หนึ่งงาน สี่สิบสี่ ตารางวานะฮะ ใครที่ สนใจที่ดินแบบนี้สวยๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้ผมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ